Good morning. How are you today, baby? Today is your holiday.
Holiday.
วันนี้มันหยุด อาบน้ำเอง Take a bath by yourself. Get dressed by yourself.
Yes.
Hey, today I have the big surprise, a big feast for you. Don't forget to put your napkin. แม่คิดถึงลุงโมเลยนะปลาทูตัวใหญ่ๆเนี่ย โอ้โห อ่า
ให้พ่อมาให้
เดี๋ยวนี้กินอาหารเนี่ยจะกังวลกันมากเลยเรื่องสกปรก เรื่องอาหารหยด ให้คุณพ่อมัดให้ โอเค good job. อ่าโอเค you have to try this one. It's big.
ถ้าไม่ให้แม่มีแม่กินเนี่ย เยอะทุกที
จ้า นี่ไง แม่มีละ ไม่ใส่ละ Thank you for your help. โอเค อืม You want some sauce or no sauce? You have to taste first. ชิมก่อนว่ามันต้องใส่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
อ่าไม่ต้องใส่ก็ดี กินอาหาร clean clean กินอาหาร
ใส่อยู่
clean ดีนะ
อ่ะมันอันนั้นอันนี้นะลูกกินปลาทูนึ่ง
ค่ะ
มันมันเสร็จสับมาแล้ว
ลองชิมก่อนตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้โห แถวบ้านเราไม่ค่อยได้มีปลาทูตัวใหญ่ๆแบบนี้มาขายนะ จริงๆก็ไม่ได้ซื้อแถวบ้านด้วยนะตัวเนี้ย เราซื้อมาห่างจากบ้านเราเท่าไหร่นะ กี่กิโล
ร้อยโล
ร้อยโล <laughs> คือเราไปเยี่ยมคุณย่าที่บุรีรัมย์ใช่ไหม ระหว่างทางครึ่งทางจะกลับบ้านแล้วก็เลยแวะตลาด ซื้อปลาทูตัวนี้ อ่า จิ้มได้ไหมคะ It's hot.
อืม
Daddy ช่วยก่อน
เอาอะไรคะให้พ่อแกะช่วยไหม
What you want? What you want? ช่วยเลยครับพ่อช่วยแกหน่อย เอ๊น้องอยากกินกับน้ำจิ้มปลาซาบะ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
<laughs> พอพอค่ะ พอก่อน พอก่อน พอก่อนนะคะ ลองชิมดูก่อน ว่ามันเข้ากันไหม
คิดว่าถ้าเข้ากันอร่อย
อร่อยลูกอร่อย
เออคิดว่าเข้ากันก็ต้องอร่อย แต่ถ้ามันไม่เข้ากันล่ะ
อร่อยจบแล้ว
อาจจะไม่อร่อยไงใช่ไหม ไหนบอกแม่ซิปลาทูตัวนี้อร่อยไหม อือหือ สุดยอด สมราคาเขาใช่ไหม ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ตัวละแปดสิบเก้าสิบบาท แต่อร่อย เพราะว่าปกติบ้านเราจะเป็นปลาทูตัวเล็กๆมาขายใช่ไหมคะ นั่นไงคุณแม่เอาใส่จานให้แล้วก็ทานได้เลย
อืมอร่อย อืม
จิ้มกับลอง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 จิ้มกับซาบะซอสสิคะ Can you try to dip on
เอากระดูกมันออกก่อนเล็กๆนะ
ค่ะ Can you try to dip on the saba sauce? ลองดู
ไม่เป็นไรลูกอ่ะเอาออกให้
แน่เดี๋ยวดีช่วยเดี๋ยวดีช่วยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องไปแกะทั้งตัว มันจะ
อืมก็กินนี่
มีแต่เนื้อปลามันไม่น่าอร่อย
นี่แกะกินตรงนี้อ่ะนี่กินตรงนี้ค่ะ
อือหือ ว้าว อร่อยเลยใช่ไหมคะ
ก็ก็บสบาย
อืม อร่อยกว่าปลาซาบะ มันหายากนะลูกบางครั้งมันก็หายาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะ ชวนเพื่อนทานข้าวหน่อยค่ะ
เมื่อก่อนเราทำคลิป น้องผิงผิงทำคลิปในช่องซูเปอร์มัมก็คือ
ทำ cooking ไงทำอาหาร
ทำคุกกิ้งก็คือ
หลายอย่างเลย cooking
ก็คืออะไรรู้ไหมคะปลาซาบะค่ะ
อ๋อ ย่างปลาซาบะ ใช่ใช่ใช่
กับ
โอเค งั้นเดี๋ยวน้องหมิงทานข้าวก่อนเนาะ ปลาไปจะหมดตัวแล้ว บอกความรู้สึกคุณแม่หน่อยชอบไหมอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยบอกปลาเป็นยังไง เนื้อปลาเป็นยังไงคะ
แบบนุ่มจนไม่จนไม่จนไม่กินข้าวเลยนะ
อ๋อ กินแต่ปลาเลยใช่ไหม นุ่มมาก โอ้ อร่อยดูท่าน่าจะอร่อย อร่อยกว่าปลาเลยนะลูก
ปลาซาบะ
อืม อร่อยกว่าปลาซาบะ action ขนาดนั้นเลยนะ <laughs> โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมหน่อยแล้วที่ติดตามผิงผิง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อน